สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับคลิป ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมนะครับลดราคาให้เป็นช่วงต้นเดือนสิงหาคมนั่นเองเนาะวันที่สิบสิงหาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลังแล้วครับจากราศีมีนภพกัมมะเข้าสู่ราศีกุมภพเรือนสุภะซึ่ง ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักเนาะ เราเรามาทำความเข้าใจกับดาวพักก่อนมันจะมีสองรูปแบบครับรูปแบบ เอาเอาเอาดาวที่จะมีการโคจรถอยหลังก่อนมันจะมีอยู่ดาวสามดวงนะครับหมายถึงว่าดาวรายปีขึ้นไปนะครับหมายถึงโคจรหนึ่งปีนานนานหนึ่งปีขึ้นไปจนถึงเจ็ดปีนะครับก็มีดาวพฤหัสบดีใช้เวลาหนึ่งปีย้ายหนึ่งราศีดาวเสาร์ใช้เวลาสองปีครึ่งต่อหนึ่งราศีดาวมฤตยูใช้เวลาเจ็ดปีต่อหนึ่งราศีนะครับก็จะมีดาวสามดวงนี้ที่โคจรพักหรือถอยหลังสองรูปแบบเรามาทำความเข้าใจกับการถอยหลังรูปแบบแรกไม่นานครับแป๊บหนึ่ง เช่นดาวมฤตยูแล้วกันนะครับดาวมฤตยูเนี่ยโคจรในราศีพฤษภนะครับ หนึ่งราศีมีสามสิบองศาอันนี้เราไม่ต้องจำนะเพราะว่าผมแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆ ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในราศีพฤษภเดินหน้าเข้าไปแก่องศาไปเรื่อยๆแล้วโคจรถอยหลังกระชากกลับมานิดนึง องศามาเดินไปเรื่อยๆเนี่ยแปลว่าแก่องศาแต่พอมันถอยหลังเรียกว่าถอย องศาหรือเรียกว่าพักองศานั่นเองเลยเรียกว่าดาวถอยรูปแบบเนี่ยรูปแบบแรกเนี่ยเรียกว่าพักองศาหรือถอย องศาย่นกลับมานะครับร่นกลับมานิดหนึ่งนะแต่ยังอยู่ในราศีที่ตัวเองสถิตอยู่นะครับนี่คือเรียกว่า รูปแบบแรกส่วนรูปแบบที่สองเป็นดาวเสาร์ที่กำลังจะโคจรถอยหลังเรียกว่าพักข้ามราศีเรียกว่าพักข้ามเขตราศีออกไปดังนั้นเนี่ยหมายถึงจากราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งนะครับมันเลยเป็นการพักรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบที่สองนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันเลยสำหรับราศีมิถุนลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ไทม์ไลน์ของดาวเสาร์กันก่อนนะครับดาวเสาร์เนี่ยได้โคจรอยู่ในราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้นปีก็คือมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยครับอยู่ที่ราศีกุมพอ สิบเก้า พฤษภาคมโคจรจากราศีกุมข้ามเขตมาในราศีมีนอยู่ในตำแหน่ง กัมมะนะครับภพเรือนกัมมะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าคนมิถุนจากนี้สองปีครึ่งที่ดาวเสาร์ย้ายมาเนี่ยตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยครับนับไปสองปีครึ่งเนี่ยดาวเสาร์จะอยู่ในเกณฑ์ลัคนาซึ่งจะต้องระมัดระวังให้มากเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์และเป็นดาวบาปประเคราะห์ด้วยเป็นประธานบาปประเคราะห์ครับดังนั้นเนี่ย เมื่อทายโทษทุกข์ให้ทายเสาในทางโหราศาสตร์มีคำกรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าโทษทุกข์มันมาจากเรือนการงานและการกระทำนะครับเวรกรรมอีกต่างหากดังนั้นดาวเสาร์เป็นดาวกรรมเก่าและมาจากเรือนมรณะด้วยนะครับซึ่งมรณะเนี่ยหมายถึงกรรมเก่าเช่นเดียวกันนะครับเป็นภพอดีตนะครับไปโคจรอยู่ในเรือนปัจจุบันอดีตส่งผลถึงปัจจุบันแปลว่าคนมิถุนกำลังโดนเช็คบิลครับตอนนี้คนมิถุนกำลังจะต้องเจอศึกหนักที่ต้องระมัดระวังผมไม่ได้พูดให้กลัวนะครับผมไม่ได้พูดให้คุณตระหนกนะครับแต่ผมพูดให้คุณระมัดระวังตัวและเตรียมพร้อมให้ดีกับการที่จะเกิดปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นในระยะ อันใกล้นี้นะครับคือ สองปีครึ่งดาวเสาร์จะแก่องศาไปเรื่อยๆอันเนี้ยใครเจอปัญหาแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าน้ำจิ้มครับ ตัวจริงยังมาไม่ถึงครับเพราะว่ามันอยู่สองปีครึ่งเนาะนู่นไปรอเอาปีสองปีครึ่งอีกข้างหน้าน่ะเต็มตัวครับสองปีขึ้นสองปีขึ้นไปนะเนี่ยมันจะเยอะมันจะแรงมันจะร้ายมากๆเพราะว่ามันแก่องศาดาวอ่ะเวลามันจะมียกเว้นดาวราหูดวงเดียวเนาะกับดาวเกตเนี่ยนะครับมันจะสวนทางชาวบ้านดังนั้นจะเป็นคนละรูปแบบนอกนั้นเนี่ยดาวมันจะค่อนข้างเข้าไปในทางศูนย์องศาแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่จนถึง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบถูกปะครับดังนั้นมันก็จะแก่องศาไปเรื่อยๆมันก็จะให้โทษหนักขึ้นเรื่อยๆเสาเนี่ยให้โทษทุกแบบค่อยเป็นค่อยไปหนักคือเหมือนกับ เราแบกข้าวสารหนึ่งกระสอบอ่ะสองกระสอบสามกระสอบเทินกันไปเรื่อยๆนะครับมันหนักอย่างนั้นน่ะคือมันหมายถึงการแบกรับที่เหนื่อยและหนัก มากขึ้นเรื่อยๆตามองศาตามระยะเวลาเช่น เรา เรากำลัง ปลูก ปลูกข้าวโอ้โหมันกว้างมากเลยที่ดินเรามีมีมีที่กว้างมากเลยเราปลูกตอนแรกเราก็ปลูกได้ได้ล็อกหนึ่งถูกไหมครับมันจะมี เขาเรียกว่าคันนาเนาะมันจะมีคันกั้นนาน่ะมันจะมีมีหลายช่องถูกปะ เราก็ทำช่องหนึ่งเสร็จ เงยหน้าขึ้นมามองอ้าวอีกเป็นสิบเลยอ่ะเหนื่อยมากทำอันเดียวก็เหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ยดาวเสาร์ให้โทษแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหมายความว่าทำหนึ่งแล้วก็เหนื่อยทำสองเสร็จเงยหน้าขึ้นมาดูอีกตั้งแปดอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆร่างกายก็ล้าขึ้นเรื่อยๆทุกข์ขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือดาวเสาร์ให้โทษแบบนี้เลยครับเอาพูดง่ายๆเหมือนเรายกเวทน้ำหนักเนี่ยตลอดเวลาจากบ้านเราไปสู่ห้างเราไม่ต้องอะไรมากเลยเอาแค่ว่านั่งรถนี่แหละครับแต่เราถือตลอดเวลาห้ามวางนะถือเอาเราห้างเนี่ยห้างห้างเนี่ยไกลจากบ้านเราสิบกิโลเราก็ต้องถือเวทเนี่ยไปเรื่อยๆสิบกิโลอ่ะคุณคิดดูไอ้แรกๆเนี่ยพอทนไอ้หลังๆมาพอเลยถูกไหมครับอยากวางแล้วนะครับแต่มันวางไม่ได้เพราะว่าเนี่ยเราจะได้รู้ว่าดาวเสาร์ให้โทษอย่างเนี้ยแหละครับคือความหนักหน่วงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเริ่ม หนามทิ่มตำใจอ่ะแรกๆก็ระแคะระคายเหมือนมดกัดพอเอาไปเอามาจิ้มเข้าไปลึกลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆยิ่งเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นจนแบบมันปวดร้าวทรมานมากๆจนอยากจะดึงออกแต่ก็ดึงมันบ่งไม่ออกอะไรเงี้ยเข้าใจปะมันคือสิ่งที่มันทวีคูณลายไปเรื่อยๆอันนี้ระวังเนี่ยคือดาวเสาร์ให้โทษแบบเนี้ยพอมาอยู่ในเรือนการงานมันก็อืมมรณะกรรมะ เปลี่ยนงานย้ายงานวิธีการแก้คือการเปลี่ยนงานย้ายงานใครเปลี่ยนงานย้ายงานอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเสียนะครับมันเป็นเรื่องดีเพราะมันจะไม่ตกงานแต่ถ้าคุณทนอยู่ต่อไปคุณเตรียมตัวตกงานได้เลยครับเพราะว่าอย่าคิดว่าไม่มีเกณฑ์การตกงานนะมรณะสุขมรณะกรรมะไม่ได้เกี่ยวกับภพวินาศใช่ไหมแต่มันโยกกับดาวมฤตยูที่อยู่เรือนวินาศครับแล้วมันตกแบบกระทันหันด้วยนะโดนเลิกจ้างไม่รู้ตัวนะครับอืมเลย์ออฟพนักงาน มาทำงานอีกวันหนึ่งอ้าวดันโรงงานปิดแล้วไม่เปิด ปิดตัวกิจการปิดกิจการนู่นนี่นั่นไม่ได้เงินตอบแทนไม่ได้อะไรเลยก็มีนะดังนั้นเนี่ยระวังคือเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นได้สำหรับคนมิถุนที่อย่าคิดอย่าชะล่าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะยัง เอออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะมันเราอย่าไปคิดนะครับให้คิดให้คิดแบบ worst case ไว้เลยว่าอาจจะมีเกณฑ์การตกงานได้เลยนะระมัดระวังดีๆแต่ไม่ได้แปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องตกงานแต่มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยเยอะกันเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆสำหรับการที่มันจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งมันหมายถึงการสั่นคลอนในความมั่นคงของคุณภพกัมมะเนี่ยเป็นภพที่แห่งความมั่นคงมากๆเลยครับแต่ว่าภพมรณะเป็นภพแห่งความไม่มั่นคงเลยเพราะมรณะเนี่ยหมายถึงการสูญเสียการลบนะครับเป็น negative นะครับส่วน กัมมะเนี่ยเป็น positive นะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่ามันมาทำให้เกิดความสั่นไหวความสั่นคลอนในเรื่องของการงานการงานคือการเงินเงินเอามาทำอะไร เลี้ยงชีวิตประทังชีพถูกปะไม่มีเงินก็ไม่มีกิน ไม่มีงานก็ไม่มีเงินอ่ามันก็เป็นวงจรโดมิโนแบบนี้ดังนั้นเนี่ยความเสื่อมมันมาแล้วครับมรณะคือความเสื่อมทั้งปวง ไม่ว่าจะเสื่อมเรื่องอะไรก็ตามแต่มันจะมาทำให้การงานเราเกิดการสั่นคลอนวิธีการแก้คือการเปลี่ยนงานย้ายงานหรือเดินทางไกลนะครับจะเป็นตัวแก้ทีนี้พอดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังข้ามราศีหรือเรียกว่าพักข้ามราศีจากราศีมีนเข้าเขตราศีกุมในวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะอยู่ในราศีมีนทั้งหมดสามเดือนครึ่งนะปัจจุบันนี้ยังอยู่ในราศีมีนนะครับพอถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมยี่สิบสามสิงหาใช่ไหมจะถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพูดง่ายๆว่าก่อนวันไทยครับอืมก็จะอยู่ในราศีกุมเนี่ยนะครับแล้วก็ย้ายเข้าราศีมีนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะเออดังนั้นจะอยู่ในราศีกุมเนี่ยสี่เดือนครึ่งสี่เดือนครึ่งเนี้ยจะบอกว่าดีก็ดีจะบอกว่าร้ายก็ร้ายดีหมายถึงไม่อยู่ในเกณฑ์ลัคนามันจะไม่มันจะไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ข้อเสียคือมันไปพบ มันไปรบกวนภพเรือนสุภะนะครับเพราะมรณะไปเรือนสุภะแต่ผมว่ามรณะสุภะยังดีกว่าเพราะอย่างน้อยดาวราหูยังเข้มแข็งไปเกษตรเนี่ยรองรับแต่ในเกณฑ์ลัคนานี้มันแรงถึงลัคนาเลยนะและมันจะไปเบียนกับดาวพฤหัสบดีด้วยตอนนี้จะดีขึ้นผมว่านะครับแต่ความดีก็มีความเสียอยู่ด้วยเพราะการถอยหลังของดวงดาวแปลว่าอะไรครับ ลำบากช้านานดาวเสาร์นะลำบากช้านาน ติดขัดล่าช้า วุ่นวายนะครับประมาณนี้ ก็อยู่ในเดือนสุภาคือการเดินทางต่างถิ่นมรณะสุภะการเดินทางต่างถิ่นแต่ตัวนี้เป็นตัวแก้นะครับแต่ก็จะมีความวุ่นวายอยู่ดี คือมรณะสุภะเนี่ยมันหมายถึงว่าระวังเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บป่วยใครที่เคยมีผู้ใหญ่รอดพ้นมาตอนที่ผู้ใหญ่เจ็บป่วยมารอบหนึ่งแล้ว คือยังยังโอเครักษาดีขึ้นแต่ว่าอาการยังไม่ได้ดีหมายถึงไม่ได้หายอะแต่ว่ายังอาการดีขึ้นยังทรงๆตัวอยู่แต่รอบนี้อาจจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะแรงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งและรอบนี้แรงกว่ารอบที่แล้วด้วยหมายความว่าโรคเก่าจะกลับมาโรคเก่าๆซ้ำๆจะกลับมานะดังนั้นเนี่ยหมายความว่าต้องอยู่ใกล้มือแพทย์มากๆเลยไม่งั้นเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์การสูญเสียผู้ใหญ่ครับมรณะสุภาคือการสูญเสียผู้ใหญ่ครับอืม แม่ผมเนี่ยตรงมากเลยบอกเลยนะแม่ผมเนี่ยไม่รู้เวลาเกิดหรอกรู้แต่วันเวลา อะไรนะ วันเดือนปีเกิดนะครับแต่เวลาเกิดไม่ทราบแต่ผมเนี่ยรู้จักแม่มาทั้งชีวิตเนาะผมก็เลยสามารถรู้ว่าแม่เนี่ยลัคนามิถุนเพราะว่ามันตรงตรงที่ว่าแม่ผมเนี่ยมีดาวเสาร์ไปเกษตรในเรือนมรณะแม่ผมคนที่ ปวดกระดูกนะครับมีมรดกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าตรงแล้วก็ เป็นคนคิดมากเครียดกังวลง่ายแล้วก็แบบ คิดวนซ้ำวนไปมานะครับในหัวสมองเนี่ยเป็นมรณะดาวเสาร์ปวดกระดูกเนี่ยเป็นโรคของเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวข้องกับกระดูกนะครับอันนี้ตรงทุกอย่างเลยและมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ด้วยในตอนหลังแผ่นดินไหววันที่ยี่สิบแปดมีนาคมครับแต่ว่า ญาติผู้ใหญ่ผมเสียเนี่ยตอน ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง เมษายนนะครับก็ ก็นี่แหละผลจากมาจากมรณะสุภานี่แหละครับอืมเห็นไหมมันตรงเลยตรงเลยครับในช่วงตอนดาวเสาร์ในเดือนกุมกำลังจะย้ายเข้ามีนแต่ยังไม่ย้าย ดังนั้นผู้ใหญ่คนไหนรอดพ้นไปได้ก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดสี่เดือนครึ่งนี้นานครับสี่เดือนครึ่งเลยนะ ก็ต้องดูดีๆแล้วก็เอาเป็นว่าทำใจถ้าเผื่อเขาจะต้องไปเพราะมันเป็นถึงเวลาของเขาแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เบียนกระดามฤตยู เหตุพลิกผันโดยไม่คาดฝันครับมันก็ต้องเกิดขึ้นโดย คือเอาเป็นว่าไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ระวังเพราะอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะแม่ผมเป็นตัวอย่างครับก็จะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่จริงๆอันเกิดขึ้นแล้วและมันตรงด้วยจากที่ผมเคยทำนาย ก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆเป๊ะนะครับไม่ผิดไปจากสิ่งนี้เลยดังนั้นต้องมีอีกแน่นอนนะครับต้องมีคนต้องสูญเสียแน่นอนแต่จะใช่เราหรือไม่ใช่เราก็ระวังตัวเอาไว้เตรียมพร้อมเตรียมรับกับญาติผู้ใหญ่ที่กำลังป่วยเจ็บไข้ได้นะครับหรือใครที่สุขภาพดีก็จะมีได้ได้รับข่าวว่าผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่จะมีการเจ็บป่วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับ ยมนะครับเออแค่แค่เจ็บป่วยเฉยๆก็มีบางคนจากปกติดีเป็นเจ็บป่วยแต่คนเจ็บป่วยอ่ะ ที่เคยรอดมาครั้งที่แล้วอะครับอาจจะ ต้องเกิดเหตุการณ์ซ้ำเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นไปได้และอาจจะมีเกณฑ์การสูญเสียได้เช่นเดียวกันเนาะเอาเป็นว่าที่พูดเนี่ยไม่ให้ตระหนกหรือให้กลัวนะครับแต่อยากให้คุณตระหนักแล้วก็ดูแลท่านใกล้ๆชิดให้มากขึ้นเพราะจะได้ไม่เกิดปัญหา ร้ายแรงตามมาอีกนะครับประมาณนี้เนาะ เพื่อมันจะได้เปลี่ยนร้ายกลายดีไปในทางดีๆอะไรเงี้ยหรือผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับก็โอเคไปกำลังใจให้ทีนี้มรณะสุภะเนี่ยเรามาทำความเข้าใจดาวราหูไปเกษตรในเรือนสุภะและมีดาวเสาร์เข้าไปเบียน ดาวเสาร์เบียนจากเดือนมรณะไปสู่เดือนสุภะเนี่ยมันหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าต้องมีการเดินทางไกลหมายถึงว่าไปรับตำแหน่งในทางไกลก็ได้ มีเกณฑ์จะ ลูกหลานแม้กระทั่งสามีภรรยาก็มีเกณฑ์จะได้ไปเรียนต่อต่างถิ่นต่างประเทศด้วยนะครับ ก็มีการพลัดพรากพูดง่ายๆว่าคนมิถุนจะเกิดการพลัดพรากครับแต่พลัดพรากจากเป็นหรือจากตายการจากเป็นเป็นสิ่งที่ดีดังนั้นเนี่ยผมว่าการจากเป็นเป็นสิ่งที่ดีกว่าหมายความว่าไม่มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่มีญาติผู้ใหญ่สูญเสียแต่ สูญเสียญาติผู้ใหญ่ไม่มีแต่อาจจะมีการ จากเป็นแทนหรือเรียกว่าพลัดพรากนั่นเองพลัดพรากในทางที่นี้หมายความว่า อาจจะมีลูกหลานไปเรียนต่อต่างถิ่นต่างประเทศมีสามีหรือภรรยาหรือยังไงก็ว่าหรือลูกเนี่ยไปเรียนต่อต่างประเทศก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เรียนศึกษาขั้นสูงนะปริญญาตรีปริญญาโทนะครับอืมก็เป็นลักษณะนี้เพราะว่าสุภาเนี่ยหมายถึงการศึกษาขั้นสูงนะครับถ้าเรียนศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษาอยู่ที่ภพปุตตะนี่ครับ ปุตตะแปลว่าเด็กนั่นคือการเรียนของเด็กแต่เรียนใหญ่อ่าผู้ใหญ่เนี่ยสุภาคือผู้ใหญ่ดังนั้นการศึกษาแบบผู้ใหญ่ก็หมายถึงปริญญาตรีขึ้นไปนะครับก็จะหมายถึงการไปยังต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดครับมีการไปได้รับตำแหน่งในต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะก็มีนะครับก็เป็นลักษณะนี้ก็ถือว่า มันก็เป็นเรื่องดีๆการพลัดพรากชั่วคราวเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันจะทำให้เราแก้ ร้ายกายดีคือยังอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทางโหราศาสตร์บอกอย่างนี้หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมให้คนรักกันแยกกันไม่แยกกันก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามันเกิดกันเลิกรากันไปก็ไม่รู้ด้วยนะครับอย่ามาโทษนะเพราะว่าบอกแล้วแต่ไม่ทำเองนะครับดื้อเอง คิดอะไรไม่เข้าเรื่องนะครับ คือ บางคนนะเอาตรงๆอันนี้เอาตรงๆเหมือนกัน บางคนเนี่ยขนาดพลัดพรากแล้วยังยังมีปัญหาระหองระแหงกันเลยก็มีครับดังนั้นเนี่ยอย่าอย่าคิดว่ามันจะง่ายชีวิตนี้ไม่มีใครง่ายแล้วก็ไม่ต้องไปฟังไอ้หมอดูประเภทที่แบบอวยสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับอวยแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะครับ เออก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากจะฟังให้รู้สึกฮิวใจแต่ฮิวไปมันคือของจริงหรือเปล่าอันนี้ดูด้วยนะครับมันอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้เหมือนกับหลอกใช้เราครับหลอกให้เรารู้สึกดีเพื่อเราแบบไปดูยอดวิวให้เขาแล้วเขาก็ได้เงินได้ทองแต่ตัวเราโดนหลอกครับเออนั่นแหละคุณรู้สึกดีหรือเปล่าถ้ารู้สึกดีก็ดูต่อไปครับแต่ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ออกมาจากคนเหล่านั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตคุณให้ดีขึ้นเลยครับมันทำให้คุณปลอบโยนเหมือนกับดมกาวครับพวกพวกยาพวกคนที่ชอบเสพยานะที่ชอบดมกาวคือหลอกลวงเพ้อฝันไปวันๆแต่ความจริงตื่นขึ้นมาก็เจ็บปวดเหมือนเดิมเพราะตัวเองก็ยังอยู่ที่เดิมยัง ยังทำอะไรไม่ได้เพราะไม่เคยทำเพราะมัวแต่หลงอยู่กับภาพมายา นะครับไม่ทำอะไรวันๆไม่ทำอะไรไม่ทำไม่คิดที่จะทำอะไรเพื่อให้มันดีขึ้นแต่แค่ดมไปวันๆเพื่อให้มันหลงไปกับเจตนาการของตัวเองซึ่งตื่นขึ้นมาก็เจ็บปวดทุกครั้งแล้วเมื่อไหร่อ่ะจะดีขึ้นแล้วเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนั้นเมื่อไหร่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่เพราะไม่เคยคิดที่จะลงมือทำเลยเนี่ยไม่มีสิ่งใดได้ง่ายโดยในจักรวาลนี้เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าเราไม่เข้าใจไม่ตระหนักของความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้และจักรวาลแห่งนี้คือผมอยากพูดมากๆเลยเรื่องพวกนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยห่างไกลธรรมชาติห่างไกลจากความเป็นจริง อยู่กับความหลงแสงสีและก็ วัตถุนิยมเยอะแยะมากมายจนคนทุกคนหลงไปหมดแล้วการหลงในวัตถุ นิยมนู่นนี่นั่นไม่เป็นเรื่องที่ผิดแต่คุณต้องรู้จักควบคุม หมายถึงว่าเข้าใจความเป็นจริงด้วยว่าสิ่งนี้ควร หมายถึงว่าไม่ยึดติดนะครับมีได้แต่ไม่ยึดติดเพราะว่ามีมันแล้วก็ทำให้เราทุกข์ ถ้าไม่มีมันก็ทุกข์เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจทุกอย่างแบบเหมือนพุทธศาสนาสอนน่ะไม่ได้หมายถึงให้เราละทิ้งไปซะหมดแต่หมายความว่าให้เราอยู่กับมันโดยไม่ยินดียินร้าย เออมีมันก็สุขใจไม่มีมันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ทำให้เราทุกข์อะไรประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามบริจาคการช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ